Hello, welcome to English with Teacher Praew. วันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวน vocabulary, review the vocabulary. วันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์นะคะนักเรียน คำศัพท์คำแรก boy boy แปลว่า เด็กผู้ชายใช่ไหมคะ แล้วคำสรรพนามของเด็กผู้ชายคืออะไรนะ He ถูกต้องค่ะ คือ he นั่นเองนะคะ ต่อไป the next, girl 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 คือใครลูก เด็กอะไร เด็กผู้หญิง แล้วคำสรรพนามหรือคำ pronouns คือคำว่าอะไร ถูกต้องค่ะ คือคำว่า she she. Repeat after me: she. Very good. The next, man man คำสรรพนามหรือคำ pronouns ในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่า man คือคำว่าอะไร ไปดูกันเลยค่ะ ก็คือคำว่า he he. Very good. เด็กๆคะคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยคำนี้อ่านว่าอะไรคะคำนี้อ่านว่า woman woman แปลว่า ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง เขาผู้หญิงที่โตแล้วนะคะ แล้วคำสรรพนามหรือคำ pronouns ของผู้หญิงในภาษาอังกฤษคืออะไร Good คือคำว่า she เด็กๆ ถ้าเด็กๆจำได้แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด practice. Repeat after me: practice practice แปลว่าทำแบบฝึกหัดหรือว่าทำแบบฝึกกันนั่นเองนะคะ วันนี้Teacher Praew จะมาทำพาเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกัน ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดเล่มสีเหลือง workbook นะคะขึ้นมา Teacher Praew ให้เวลา 10 วิในการเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and 10. ถ้าเอาเข้ามาแล้ว หรือเปิดมาแล้วหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดนะคะ ไปหน้าที่เท่าไหร่บ้างวันนี้อ่ะก่อนที่เราจะเปิดนะคะ เรามาดูกันว่า วันนี้เราจะทำทั้งหมด 4 หน้านะคะเรียนมีหน้าที่ 23 25 26 27 นะคะ หน้าที่ 23 ก็คือ 23 25 26 and 27 นะคะ เรามา let's start in page 23. Listen นักเรียนเห็นหมายเลขหนึ่งไหมคะ Listen and circle. Listen แปลว่า ฟัง and แปลว่าและนะคะ circle แปลว่าวงกลม ถ้า teacher พูดคำไหนนักเรียนดูนะคะดูเรียนดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งรูปเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ รูปที่สองอีกฝั่งหนึ่งก็คือเด็กผู้หญิง ถ้า teacher พูดคำว่า boy ให้นักเรียนวงกลมที่เด็กผู้ชาย ถ้า teacher พูดคำว่า girl ให้นักเรียนวงกลมที่เด็กผู้หญิง โอเคไหมอ่ะ เรามาดูข้อแรกก่อน Number one, listen carefully. Boy, boy. Okay, number two. อ่ะ ก่อนที่จะไปข้อ 2 กัน ข้อ 1 นักเรียนวงกลมเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆต้องวงกลมเด็กผู้ชาย เพราะว่า boy คือเด็กผู้ชาย โอเค very good. ต่อไปข้อ2 teacher จะไม่เฉลยแล้วนะคะ จะให้นักเรียนวงกลมเองนะคะ Listen carefully. Listen carefully. Number two. ข้อที่สอง Girl, girl, girl. Okay, finish. Okay, the next, number three. Man, man. Are you finished? Okay, number four. Woman, woman, woman. Are you finished? Very good. ถ้าเสร็จหน้านี้แล้วนะคะ เราไปดูหน้าต่อไปกันเลย หน้านี้ง่ายมากเลยให้นักเรียนนะคะ หน้าที่ 25 ให้นักเรียนเขียนตามเส้นประให้ถูกต้อง โอเคไหมคะนักเรียนง่ายมากเลยใช่ไหม Teacher จะให้หนูทำเองนะคะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่ 26 26 นักเรียนจำคำว่า he กับคำว่า she ได้ไหมลูก He คือเขาผู้ชาย H E he เขาผู้ชายนะลูก ต่อไป S H E she ผู้หญิง ให้นักเรียนโยงไปเลยลูก โยงไปหานะคะ ถ้าใครเป็นผู้หญิงหนูโยงไปเลย ถ้าใครเป็นผู้ชายหนูก็โยงไปเลย โอเคไหมถ้าโอเคแล้ว เรามาดูหน้าสุดท้ายกันดีกว่า นักเรียนดูข้อที่ 5 number 5 เห็นกลมๆเห็นวงสี่เหลี่ยมไหมลูกสี่เหลี่ยม นั่นคือ number 5 listen แปลว่าอะไรนะที่เราฟังกันเมื่อกี้ listen แปลว่าฟัง and circles นั่นก็คือวงอะไร วงกลมนะคะ อ่ะ เหมือนกับหน้าที่ 23ไหมลูก เด็กๆ listen carefully ฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆแล้ว วงกลมให้ถูกต้องว่า teacher พูดคำว่าอะไร girl, woman, man or boy นะคะ ให้นักเรียนเลือกให้ถูกต้อง โอเคไหม ไปดูข้อที่ 1 กันเลย ข้อที่ 1 girl, girl. Number two, man, man. Number three, woman, woman. And number four, man, man. Okay, listen carefully one more time. Number one, girl. Number two, man. Number three, woman. And number four, man. Okay. Are you finished? Yes or no? Okay, very good. ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัว Teacher Praew เหมือนเดิมนะคะ แล้ว Teacher Praew จะตรวจเช็คนะคะว่าใครส่งหรือใครไม่ส่ง ถ้าใครยังไม่ส่งงานเก่าๆ ให้นักเรียนกลับมาส่งด้วยนะคะ โอเคไหมสำหรับวันนี้ Thank you, goodbye. บ๊ายบายค่ะ